โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเมเมลีดเมเนิรดหรือเมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมยอื่นๆเมยไหนวะเออเมไหนแล้วเมย์ไหนอ่ะก็เมไหนนั่นแหละชื่อมันก็ที่น้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะเมไหนเธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุนพี่คนนี้เธอจะใจเต้นแรงลูกคาดและเมื่อเธอใจเต้นแรงเสียงอะไรอ่ะก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอ่ะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ป่ะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอแค่สรบอ่ะชาร์จมือถือได้ป่ะเอาไปเก็บเลยไปเราเห็นแกมองพี่เฟมอยู่บ่อยๆอ่ะ จะชอบพี่เขาหรอต้องไม่ไหนเย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะแกพี่เฟมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ยพี่เฟมไข่เกียมแน่เลยวะ่ะไม่มั่นใจเลยอะเอาหน้ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่ไฟจะไม่ช็อตพี่เฟมอะไม่ใช่เรื่องชอ็อตเราไม่รู้จะแต่งงาย,ยังไงดีอะพี่เฟมอะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิ่มพวกนี้หรอก แค่ยิ้มอะ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีไหมพี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะถ้าวิ่งแข่งชนะอ่ะน้องเมย์เป็นแฟนพี่นะ เมไหนไฟแรงเฟอ้อคิดจะชอบพี่เฟมเหรอเป็นแค่เมไหน่ะก็น่าจะรู้ตัวนะว่าควรอยู่แค่ตรงไหนหยุดน,นะเมหนีแล้วกูเม,มลิดเหนึ่งตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุก